เงียบ เมื่อไหร่ที่มันเงียบให้ยกมือ นะคะ เมื่อไหร่ที่มันเงียบให้ยกมือ มันจะเป็นเสียง นี้แหละอ่ะ ลืมตาก่อนเนาะ มันจะเป็นเสียงนี้ แล้วคุณยกมือ as soon as ที่ได้ยิน เราจะยกมือขึ้น
ห้องเดินครับ
ออมออมคิดยังไงที่ยัง อยากทำแบบนี้อยู่ซึ่งผมว่า ถ้า skill แบบออมชื่อเสียงแบบออมตอนนี้ไปทำอย่างอื่นซึ่งไปอยู่หน้าเซตหน้ากล้องอะไรมันนะอาจจะได้เงินมากกว่า
ค่ะ
ออมคิดยังไงกับอาชีพที่เป็นครูออม
ค่ะ โอ้จริงๆช่วงชีวิตมันก็มีหลายอาชีพอื่นๆเนาะที่ฐานเงินเดือนสูงแล้วมีการการันตีงานแต่ว่า ทะเลาะกับตัวเองตั้งแต่มปลายแล้วแหละว่าจะเรียนอะไรจะทำอะไรต่อแต่ว่าเหมือนรูทที่เรามามันพามาทางนี้ด้วยแล้วก็ ส่วนตัวเราก็เคยถามตัวเองเหมือนกันว่าให้ไปทำอย่างอื่นทำอะไร คือการเป็น นักแสดงหรือว่าการทำงานของเราในทุกวันนี้เราตื่นมาเราไม่ได้รู้สึกว่าวันจันทร์อีกแล้ว ชีวิตจะยังไงคือเรารู้สึกเรามีพลังในการใช้ชีวิตไปทุกวันแล้วก็ พอเราส่งต่อสิ่งนี้ไปแล้วมันมีคนที่ได้รับสิ่งนี้กลับมาเรารู้สึกว่าเออมันคือชีวิตมันเหมือนเราตกหลุมรัก คนคนหนึ่งอะสิ่งนี้งานของออมอะมันก็คือคนรักของออมอะ เพราะฉะนั้นออมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราอยู่กับคนที่เรารักอะเรารักเขาอะยังไงเขาทำอย่างคือมันต่อให้ มันอาจจะได้เงินน้อยอะค่ะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็จะปรับตัวไปกับมันณช่วงนี้ที่เรามีแรงเราก็ยังตอบได้อยู่ว่าเราอยากอยู่ตรงนี้ค่ะมันมีคุณค่าทางจิตใจเราและ มันมีสิ่งที่เราทำให้คนอื่นได้มันส่งต่อให้คนอื่นได้การถ่ายทอดสิ่งที่มันเป็นข้อมูลหรือมันเป็นความรู้ที่มันสร้างคนนะคะ ถ้าทำได้ไปเรื่อยๆก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะมีความสุขนี่ทุกวันนี้เห็นนักเรียนเห็นเด็กๆเห็นหน้าเซตวันนั้นเป็นนักแสดงก็จะรู้สึกชอบที่ได้ท่องบทชอบที่ได้ฝึกชอบที่ได้สอนทุกวันคือ performance เราตื่นมาก็คือมีความสุขมาก
มีเทียบกันไหมว่าอะไรที่เราอยากทำมากที่สุด
เทียบที่อยากทำมากที่สุดตอนนี้ในใจอยากทำทั้งสองอย่างมันคือ performance อะคือจริงๆการสอนก็ยังเป็นอาชีพนักแสดงอาชีพนักแสดงมันก็เป็นหัวใจของเราอะเลือกได้ก็ยังอยากทำทั้งสองอย่างค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาฟังกันว่าน้องเขาได้อะไรบ้างจากการเรียนกับครูออม สวัสดีครับมีน
สวัสดีครับพี่โดม
ผมอยากทราบว่าตั้งแต่เริ่ม รู้จักครูออมและเรียนมาถึงวันนี้มันเป็นเวลายาวนานเท่าไหร่ฮะ
ครับ 2 ปีแล้วครับ 2 ปีใช่ครับ
2 ปี 2 ปีนี่คือตอนที่เริ่มรู้จักครูออมเนี่ยคือรู้จักครูออมได้ยังไงฮะเจอกันยังไง
<laughs> จริงๆอะคือมินก็ search ใน Google ว่าเราอยากเรียนการแสดง
มาจาก Google
แล้วที่ใช่แล้วก็ มาเจออยู่ดีก็เจอที่เนี่ยเจอที่ที่พี่ออมสอนอยู่ตอนแรกแล้วก็เลยได้โอเคเราก็เปิดใจลองเข้ามาดูแล้วก็โชคดีมาเจอพี่ออม
ไม่และอะไรมันคือแรงบันดาลใจอะไรคือแรงผลักดันที่ทำให้เราแบบเฮ้ยอยากเรียนการแสดง
ครับ มินว่าน่าจะ เหมือน เราโตมากับยุคทีวี
อ่าฮะ
ยุคที่แบบอินเทอร์เน็ตก็ต่อยาก <laughs> แล้วบางทีเราเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับเราเห็นแล้วเราก็เฮ้ยคนในทีวีเขาดูเขาทำงานกันยังไงนั่นนู่นนี่เป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จังบวกกับจังหวะที่เราว่างพอดีประมาณนั้นนะครับช่วงโควิด ก็เลยโอเคลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำดีกว่าประมาณ
ถ้างั้นผมถามอย่างนี้ จากวันที่เรียนมาจนถึงวันนี้ใช่ไหมแล้วสิ่งที่เราบอกว่า
ครับ
เราอยากมาเรียนการแสดงเราคิดอยู่ในหัวสมอง
ครับ
ตอนเนี้ยถ้าเกิดบอกว่าเราอยากไปเล่นเราอยากเล่นอะไรละครเวทีหนังละครหรือว่าเราอยากเล่นงานกลางแจ้ง
อยากเล่นหนังอยากเล่นหนังครับใช่
อยากเล่นหนังอยากเล่นหนังตอนที่ซ้อมอยู่เนี่ยผมเห็น มันมีบางอย่างซึ่งผมสงสัยว่าผมดูแล้วผมเกรงมากนะนิ้วผมอยู่อย่างนี้เลยนะเกรง
ครับ
คือการ slash มันคือทำอะไร
มันเหมือนเป็น effort อย่างหนึ่ง
ครับ
มันเป็น part หนึ่งของการใช้ physical ในการ สร้างแรงบางอย่าง
ได้ยังไง เพราะความรักไงแฮร์รี่
Rush Rush
เพราะความรักไงแฮร์รี่เมื่อวันที่ แม่มักเกิลของแก ยอมเสียสละตัวเอง
Ring ring ring.
ครับผม
สร้างแรงบางอย่างฉะนั้นแสดงว่าสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยมันถูกประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันเราด้วยป่ะ
มากๆครับมากๆครับ
มากๆใช่ไหม คือนั่นแสดงว่าตั้งแต่เราเริ่มเรียนมาเนี่ยพฤติกรรมบางอย่างเราเปลี่ยน
ที่สุดเลยครับ
การใช้ชีวิตเราก็เปลี่ยนด้วย
ใช่ครับ
แล้ว mindset เป็นไง
เรารักตัวเองมากขึ้นครับ
อืม
เราเคารพตัวเองมากขึ้นแล้ว เราค่อนข้างชัดเจนกับความต้องการของตัวเองมากขึ้นคือท้ายที่สุดเราโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่าเราเห็นแก่ตัวหรืออะไรไม่ใช่นะแต่ว่าทุกสิ่งที่เราจะทำเราจะคิดแล้วว่าเฮ้ยมันจะเกิดอะไรกับตัวเราหรือเปล่ามันจะมี sequence อะไรตามมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมอันนี้บทสรุปที่ดีมากๆนะครับผมว่า ผมไม่ให้คำตอบดีกว่ามันคืออะไร เพราะว่ามีนได้ตอบแล้วว่าสิ่งที่เขาเรียนมากับห้องเรียนเนี้ยกับครูออมเขาได้อะไร
ค่ะ
ครับประเด็นน้องปิ่นครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
การที่เข้ามาเรียนกับครูออมเนี่ยไม่รู้จะนานเท่าไหร่จนถึงวันนี้ได้อะไรกลับไปบ้าง
หนูว่าอย่างแรกเลยการที่เราได้เรียนกับพี่ออมอะไรเงี้ยค่ะอย่างแรกคือการรู้จักร่างกายของตัวเองอันนี้สำคัญมากเพราะว่าจริงๆแล้วอะ
อืม
ในการทำงานของเราเองเนี้ยบางทีชีวิตเราดำเนินการไปเราไม่รู้ว่าร่างกายของเราเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะเฮ้ยเจ็บปวดหรืออะไรตรงไหนเงี้ยเราไม่รู้แต่การที่เราได้มาเรียนคลาสนี้อะไรเงี้ยเราแค่รู้สึกว่า เราได้หันกลับมาดูร่างกายเรามากขึ้น ร่างกายเราเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าจะพาไป adapt กับการใช้การแสดงจริงมันก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ยอย่างเช่นที่พี่เคยเห็นเมื่อกี้ที่เหมือนแบบว่าแรงสั่นสะเทือนหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยมันส่งผลต่ออารมณ์ของเราได้เหมือนกัน
13 ปี
3 2 1 slash พร้อมกัน eye contact 3 2 ไป Eye contact eye contact eye contact 3 2 1เก็บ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 ผัดกันคนละประโยค slash 3 2 1
อันนี้ก็คือมันจะเลยทำให้มันง่ายต่อการแสดงอะไรเงี้ยค่ะเวลาเราไปประยุกต์ใช้อะไรเงี้ยถ้าในการเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยมันทำให้เรื่องการ performance ของเรามันดีขึ้นอย่างเช่นเมื่อก่อนเวลาเราอยู่ในชีวิตประจำวันบางทีตัวเราอาจจะแบบ ห่อหรืออาจจะดูไม่ smart อะไรเงี้ยแต่พอเราได้มาเรียนในคลาสนี้หนูแค่รู้สึกว่าเรารู้ว่าทำยังไงถึงจะอยู่ในจุดที่แบบโอเค คนน่าสนใจอะไรเงี้ยหรือว่าให้ดูน่าเกรงขามหรือว่าอยู่ในช่วงที่ต้องอยู่ในแบบพิธีการต้องทำตัวแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ ในเรื่องของการออกกำลังกายก็ได้ด้วยนะยืดหยุ่นร่างกายออกกำลังกายอะไรเงี้ยมันเหมือนออกกำลังกายย่อมๆเลยอะการเรียนที่นี่หนูแค่รู้สึกว่าการที่เราจะเป็นนักแสดงที่ดีคนหนึ่งได้อะไรเงี้ยมันไม่ควรที่จะแบบไปรู้ปลายทางแล้วอะมันควรจะต้องรู้ตั้งแต่ต้นทางว่าก่อนที่จะมาเป็นนักแสดงได้เราต้องเตรียมความพร้อมตัวเองยังไงบ้างหนูแค่รู้สึกว่าถ้าเราเตรียมความพร้อมมาดีแล้วอะไรเงี้ยทุกอย่าง มันน่าจะโอเคอะไรเงี้ยคือเหมือนเริ่มนับตั้งแต่0ถึง10ใหม่อะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าเราไปเรียน10เลยอะไรเงี้ยเราไม่รู้พื้นฐานเลยอะในการทำงานหรือในการแสดงอะไรเงี้ยบางทีโอเค ในช่วงแรกเราอาจจะได้แหละแต่ในพื้นฐานของเราไม่มีอะหนูแค่รู้สึกว่าหนูอยากจะทำพื้นฐานให้มันแน่น
เป้าหมายสูงสุดของชีวิตในการที่เรามาเรียนคลาสแบบเนี้ยเราคิดว่าเราอยากเป็นอะไร
ค่ะ คลาสสูงสุดที่หนูมาเรียนอย่างงี้ใช่ไหมคะจริงๆหนูอยากเป็นนักแสดงแต่ความฝันสูงสุดของหนูก็คือว่าอาจจะไม่ใช่จำเป็นว่าต้องเป็นนักแสดง ชั้นนำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ความสุขของเราคือการได้แสดงเพื่อให้ทุกคนเห็นความสามารถของเรา
อีกคนนึงเป็น1คนนึงเป็น5ดิ
ไหนลองเมาส์ครูออมให้ฟังเนี่ยเอาแบบมุมมองของเราเรามองครูออมเป็นยังไง
ค่ะจริงๆหนูแบ่งครูออมเป็น2 part นะคะ part ที่อยู่นอกห้องเรียนกับ part ที่เป็นครูในห้องเรียนค่ะถ้าเป็น
นะฮะ
part อยู่นอกห้องเรียนเนี่ยก็คือเป็นพี่สาวสุดพลังพี่สาวพลังเยอะพี่สาวชอบชวนไปกินอะไรเงี้ยพี่สาวแบบว่าช่างเมาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถที่จะให้พลังบวกกับเราได้ตลอดเวลา ค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าอยู่ในคลาสอะไรเงี้ยก็คือจะเป็น part จริงจังของเขาที่เขาอยากจะ สอนให้ลูกศิษย์ทุกคนอะไรเงี้ยได้เข้าถึงหลักสูตรของเขาได้เต็มที่อะไรเงี้ยเขาทำทุกวิธีทางเพื่อให้นักเรียนคนหนึ่งได้เข้าใจว่า คลาสคลาสหนึ่งหรือว่าการเรียนในชั้นเรียนเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ทุ่มเต็มที่ของเขาอะไรเงี้ยใช้พลังทั้งหมดที่มีสอนอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็เข้าใจเพราะว่าเขาสามารถที่จะไล่การเรียนหรือว่าดูนักเรียนแต่ละคนได้เลยว่านักเรียนแต่ละคนเนี้ยขาดพื้นฐานตรงไหนแล้วเขาก็สามารถที่จะบอกได้ตรงโจทย์ว่า โอเคเดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดนี้แบบฝึกหัดนี้ต่อไปอะไรเงี้ยค่ะเพื่อไล่ระดับของความสามารถของนักเรียนในคลาสอะไรเงี้ย
นี่ครับ ครูออมที่ผมตามเขามานาน นะครับ แล้วพบกับผลงานเธอ เรื่องต่อไปรายการต่อไปอื่นๆอีกมากมายนะครับ วันนี้สำหรับโค้ชผมอิ่มแล้ววันนี้ ขอบคุณครับออม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะก็อยากจะขอฝากนะคะ เทียตรัมค่ะสตูดิโอสอนการแสดงนะคะอยู่ที่เจริญกรุง 26 นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นนักแสดงหรือว่าเป็นคนทำอาชีพอื่นๆนะคะเพศอะไรก็ได้นะคะที่อยากจะมาฝึก skill นะคะ acting เป็น soft skill ยินดีต้อนรับค่ะเรามีหลายคลาสเลยนะคะที่จะช่วยให้คุณได้พัฒนาศักยภาพการใช้ชีวิตประจำวันและการใช้ชีวิตทางการแสดงค่ะมาเจอกันได้นะคะที่เทียตรัมค่ะเทียตรัมค่ะเทียตรัมเทียตรัมค่ะ หายใจออกมองข้างบน Ooh, ah, this is so good, just like I know I would. Ooh, ah, this is so just like I know I would. Ooh, ah, this is so good, just like I know I would. Ooh, ah, this is so good, good, just like I know I would. Ooh. พัฒนาภาษา เก่งและอินโฟไว
อ๋อฉันแปลงร่างก็ได้อ่ะโอเค
ครับหนึ่งสองสาม
เปลี่ยนโพสหนึ่งทีค่ะ
หนึ่งสองสามครับ
ได้ได้ทุกคำสั่งได้ทุกคำสั่ง
Makeup เข้าไหม เอา makeup เข้าไหม
ค่ะ
เอา makeup เข้าไหม
อ๋อเมคอัพเดี๋ยวค่อยหน้าสดนะเรามีเหมยตูค่ะ
หนึ่งสองสามครับ